สวัสดีครับ พี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้ฝนตกแฮงพี่น้อง <laughs> ว่าสิไปถ่ายวิดีโอ จักสิไปถ่ายอยู่หม่องใดพี่น้องเอ้ย เอามันอยู่ในรถนี่ล่ะพี่น้องนี่ มา มาพี่น้อง มื้อนี้วันพระนำ ต้องฉันก่อน ฉันก่อนเที่ยงพี่น้องเนาะ นะครับ พ่อใหญ่โจ บ้านโนนค้อก็เอาถ่ายวิดีโออยู่ในรถเฮานี่ล่ะครับ เพราะเอาใส่แบบว่าใส่พื้นที่เฮาให้เป็นประโยชน์นะครับ นะ ได้อ่อมไก่มาพี่น้อง ระวังเหี่ย อย่าเหี่ยเด้อล่ะ เหี่ยบ่ได้เด้อครับ เหี่ยบ่ได้ฉันเด้อพี่น้อง นี่มื้อนี้วันพระก็เลยกลายเป็นพระ พระหัวดำเพิ่นว่าครับ นี่ อย่าเหี่ยเด้อพี่น้อง ถ้าเหี่ยบ่ได้กินเด้อพี่น้อง นี่เมียด่าคักแล้วนี่ มาพี่น้องแซ่บๆเลย อ่อมไก่ครับ ข้าวเหนียวบ้านเฮานี่ละ ได้มะม่วงมานำครับสองหน่วย เป็นอาหารหลังจากกินข้าวแล้วเนาะ อย่าเหี่ยเด้อ อย่าเหี่ยเด้อพี่น้องนี่ ถ้าเหี่ยนี่เมียด่าคักๆ ฮู้ตัวอยู่ครับ <laughs> นะพี่น้อง มา มาแซ่บๆเลยนะครับ อันนี้เอาไปปอกม่วงนะครับ โอ้ ใครอยู่อันนี้หม่องนั่งพอดีเลย แซ่บๆพี่น้อง อ่อมไก่ โอ้ อันนี้เมียเฮ็ดให้กินคือกัน ใครอยู่มีหม่องนี้พอได้อันว่าง ม่วงสองหน่วย หลังจากกินข้าวกับอ่อมไก่แล้ว กินมะม่วงนี่แหละพี่น้องกับข้าวเหนียว พอดีฝนตกน้ำท่วมเลย ทีมงานนี่ครับ ข้างหน้าสนามนี่ ท่วมหมด ตกแฮงครับมื้อวานนี่ ก็มื้อเช้าก็ตกครับ มื้อวานก็ตก มื้อเช้านี่ก็ตกแฮง เนื้ออ่อมไก่เลยพี่น้องเอ้ย นี่ข้าวเหนียวสุดยอดคือกัน กินข้าวเที่ยงกันแล้วบ่ครับ พี่น้องสุผู้สุคน มา มา มากินกับพ่อใหญ่โจเด้อครับ แซ่บเลยอ่อมไก่เฮานี่ อ่อมไก่นี่ อ่อมนี่ต้องมีข้าวคั่วนะพี่น้องเนาะ ใส่ผักอีเลิศ ข้าวเหนียว บรรยากาศฝนตกมื้อนี้พี่น้อง ฝนตก เขาพากันกินอึ่งเนาะ แต่ผมกิน บ่เคยกินอึ่ง บ่ได้กินแต่เป็น บ่แต่น้อยพู้นครับ เคยกินบ่จักแต่น้อยๆ ถ้ากบนี่เคยกินอยู่ครับ ว่าแต่น้อยก็ไปไต่กบไต่หยังอยู่ ใส่เบ็ดใส่หยังอยู่ พอดีไปกรุงเทพฯ โดนก็เลยบ่เคยได้กินกบจักเทื่อนะครับ บัดนี้อาทิตย์ที่แล้วเมียมันซื้ออันนั้นมาพี่น้อง เมียมันซื้ออึ่งมาเนาะ ต้มอึ่งมาจะให้ผมรีวิวเนาะ ผมน่ะบ่กล้ากิน <laughs> บ่ได้กินโดนพี่น้องเลยบ่กล้ากิน แต่กินน่ะกินได้อยู่หรอก กินไข่มันเนาะพี่น้องเนาะ เขาก็ยังกินอยู่ แต่ว่าบางคนมันก็แพ้เนาะครับเนาะ ถ่ายอยู่ในรถอะนะพี่น้อง ใช้แบบว่าเนื้อที่เป็นประโยชน์เนาะ ว่าสิไปนั่งพู้นก็ฝนตก จั่งใดก็อย่าลืมฝากกดติดตามแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ให้กำลังใจพ่อใหญ่โจแหน่ <laughs> แซ่บคัก กินอยู่นี่ กินผู้เดียวนี่ล่ะ กินข้าว ก็สิมีหม่องนี้ว่างพอดีพี่น้องนี่ พอได้เห็นถ้วยเนาะ ข้าวเหนียวกิน ซดบัด แซ่บคัก กินแล้วย้านได้ไลฟ์สดอยู่ในรถนี่มั้งพี่น้อง เพราะว่าบ่ฮ้อนมื้อนี้ ข้างนอกฝนก็ตกริน อากาศดีพี่น้อง มีหมอนพร้อมนี่ข้างในรถพี่น้องเอ้ย โอ้ แซ่บคัก มีผักหยังแหน่พี่น้อง ผักกาด บวบ ผักชี หัวหอม ผักอีเลิศพี่น้อง ข้าวคั่ว บักพริกพี่น้อง ไก่ ถืกตอนบักพริกบาด ไคอยู่อากาศดีพี่น้องมื้อนี้ พอได้ถ่ายวิดีโอ บ่มีแจ่วเนาะพี่น้องเนาะ ธรรมดานี่อ่อมอีหยังนี่ ข้าวเหนียวนี่จ้ำแจ่ว จะมา อันนี้แซ่บ เบิดถ้วยอยู่มื้อนี้ ช่วงนี้ไปเลาะตลาดมีแต่อึ่งเนาะพี่น้องเนาะ อึ่งหลายๆ มื้อวานก็หลายครับ มื้อนี้แฮ่งสิหลายแฮง เพราะว่าฝนตกนะครับ ช่วงของทางอีสานเฮามื้อนี้ฝนตกดีครับ ส่วนมากเพิ่นเบิ่งในเฟซนะ เบิ่งนี่ส่วนมากตามข่าวๆ นี่ก็ฝนตกเกือบทุกที่อยู่นะครับ ฝนมาไวช่วงนี้ จักหน่อยก็ว่าสิกินบักม่วงในรถได้บัด ต้องกินให้อิ่มครับมื้อนี้ เพราะว่าวันพระบ่ได้กินข้าวแลงนะครับ ต้องข้าวเหนียว เพราะว่าทุกเทื่อแล้วนะครับ มาที่ทำงานเนาะ ก็สิสั่งอาหารตามสั่งซี้ล่ะครับ ข้าวสวยแหละครับ อาหารตามสั่ง กะเพราแหน่ หยังแหน่ซี้ล่ะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้เป็นวันสำคัญเนาะ ต้องกินข้าวเหนียวนะครับ มันสิหิวมื้อแลง แมงเม่า กินไปกินมาเหลือแต่ตอนไก่พี่น้องมัน แซ่บครับ ถืกหัวสิงไคพี่น้องเอ้ย ครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามพ่อใหญ่โจ บ้านโนนค้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะในการถ่ายทำคลิปวิดีโอครับ มื้อนี้ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวกินมะม่วงสองหน่วยนี่ครับ นี่ หวานๆ เลยพี่น้อง ตัวนี้โชคอนันต์พี่น้อง ตัวนี้ก็น้ำดอกไม้ครับ ข้าวเหนียวคือเก่านะครับ มื้อนี้ขอจบไว้แค่นี้ก่อน ขอบคุณครับพี่น้อง สวัสดีครับ